เมื่อคืนผมกลับมาบ้านดึกมากครับ เปิดไฟห้องนั่งเล่น เห็นเธอนั่งอยู่ที่เดิม หญิงชุดไทยคนนั้น นั่งอยู่หน้าเครื่องเล่นแผ่นเสียง ผมขนลุกซู่เลยครับ กลัวแทบแย่ แต่ก็ตัดสินใจเดินเข้าไปถาม คุณเป็นใคร ต้องการอะไรกันแน่ เธอยังคงนิ่งเงียบ ก้มหน้ามองแผ่นเสียงที่กำลังหมุนอยู่ ทันใดนั้น เสียงเพลงก็ดังขึ้น ไม่ใช่เพลงที่ผมเคยได้ยิน มันเป็นเสียงครวญคราง เสียงกระซิบที่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวด ผมพยายามเพ่งสมาธิฟัง ช่วย ช่วยด้วย ฉันถูกขัง เสียงนั้นค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ ช่วยฉันออกจากที่นี่ ผมรีบมองไปที่แผ่นเสียง มันเก่ามาก ฝุ่นจับเขรอะ ผมตัดสินใจหยิบมันขึ้นมา ทันทีที่มือผมสัมผัสแผ่นเสียง ผมรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านตัว สัมผัสเย็นเยียบจับขั้วหัวใจ หญิงชุดไทยเงยหน้าขึ้นมามองผม ดวงตาของเธอแดงก่ำ น้ำตาไหลอาบแก้ม ขอบคุณ ขอบคุณมาก แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ